น่าจะประมาณเกินรอบที่ 5 แล้วนะฮะดูแล้วก็ยังรู้สึกสนุกสดมาก คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังแบบไม่สปอยนะกับหนังเรื่อง Django โคตรคนแดนเถื่อน สวัสดีครับกลับมาพบกันเลยนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับหรือว่าหากชมทางแฟนเพจก็กดถูกใจแล้วก็กดดาวแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสำหรับ Django โคตรคนแดนเถื่อนนะครับกำกับการแสดงโดย Quentin Tarantino นำแสดงโดยเจมี่ ฟ็อกซ์ ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ คริสตอฟ วอลซ์ ซามูเอล แจ็กสัน เคอรี่ วอชิงตัน และตอนนี้ก็สามารถ stream ได้ทางช่อง Netflix แล้วนะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะที่เข้ามาเมื่อตั้งแต่ปี 2012 นะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยก็ดูหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็เมื่อคืนมีโอกาสเห็นทาง Netflix ก็เลยคลิกเข้าไป stream ดูสักหน่อยปรากฏว่าดูไปดูมายาวครับ run ยาวมากจนจบเลยคือบอกไว้ก่อนนะครับว่า Django เนี่ยเป็นหนังระดับ Masterpiece แล้วก็ The Best มากๆของ Quentin Tarantino นะแล้วก็เป็นหนึ่งในหนังใน list ของ Quentin เนี่ยที่ผมชอบมากที่สุดอีกเรื่องนึงด้วยเหมือนกันนะครับบอกไว้ก่อนนะว่าเควนติน ทารันติโนเนี่ยเป็นผู้กำกับที่เรียกได้ว่ามีชั้นเชิงแพรวๆด้านการเรียบเรียงการตัดต่อต่างๆและความหวือหวาของบทภาพยนตร์บทพูดต่างๆเนี่ยเควนตินไม่เคยเป็นสองรองใครนะครับคือผลงานเควนตินเนี่ยมีด้วยกันหลายเรื่องมากแล้วแต่ละเรื่องเนี่ย Talk of the Town ทุกเรื่องเหมือนกันจนมาถึงเรื่องนี้นะครับ The Django เขาบอกว่าไม่มีตัวดีนะมีตัวดีแต่ไม่ออกเสียงดีก็คือ Django โคตรคนแดนเถื่อนก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ นักล่าค่าหัวคนหนึ่งนะครับที่เป็น เรียกตัวเองว่าหมอนะแล้วก็ตามล่าค่าหัวคนที่มีค่าหัวต่างๆเพื่อเอาหัวศพเนี่ยไปขึ้นเงินนะครับเป็นนักล่าค่าหัวตามสไตล์คาวบอยตะวันตกเลยซึ่ง ตัวของเควนติน ทารันติโนเนี่ยมีความชื่นชอบคลั่งไคล้หนังคาวบอยตะวันตกยุค 70-80 มากพอสมควรนะครับแล้วเควนตินก็ได้ทำหนังคาวบอยเนี่ยสองเรื่องเหมือนกันก็คือมีเรื่อง Django เรื่องนี้แล้วก็เรื่อง The Hateful Eight นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยชอบ Django มากกว่าแล้วพอดูเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆนิดนึงเข้าเรื่องต่อแล้วกันครับก็คือนักล่าค่าหัวคนนี้เนี่ยไปเจอจังโก้นะครับแล้วก็ฝึกจังโก้ให้ยิงปืนเป็นให้หลุดพ้นความเป็นทาสอะไรประมาณนั้นแล้วก็ออกเดินทางไปด้วยกันแต่ว่าแต่ละคนแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูกันเองนะครับแต่ผมคิดว่านะคนที่ดูแล้วหลายๆคนน่ะก็จะมีทั้งชอบก็คือจะชอบมากเลยแบบชอบแบบเป็นติ่งไปเลยกับคนที่ดูแล้วรู้สึกว่าน่าเบื่อไม่ชอบหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีนะฮะคือหนังเควนตินเนี่ยคือคนชอบก็คือจะชอบแบบสุดโต่งคนไม่ชอบก็คือจะยี้ไปเลยนะครับมี2ด้านเหมือนกันแต่ว่าผมอยู่ในโซนคนที่ชอบนะครับคือบอกไว้ก่อนนะว่าเรื่องราวเนื้อหาด้านแรกนะครับบทภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยคือเควนตินไม่เคยพลาดแล้วบทเจรจาการพูดการรับส่งตัวละครเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยแพรวๆตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบงานเควนตินมากๆนะแบบระดับ top เนี่ยคือ สามเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องแรกก็คือ Django เรื่องนี้นะครับเรื่องที่ 2 ก็คือ Inglourious Basterds เรื่องที่ 3 ก็คือ Once Upon a Time in Hollywood นะแต่ว่า Django เนี่ยผมคิดว่าในเรื่องชั้นเชิงของการสนทนาตัวละครการถ่ายทอดหักเหลี่ยมเฉือนคมหรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำเนียงหรือว่าเทคนิคการพูดอเมริกันแดนเหนือแดนใต้คาวบอยคนขาวคนดำสำเนียงวิธีการสื่อสารผมว่า Django เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเควินติน ทารันติโนเนี่ยปล่อยของออกมาได้แบบเรียกว่า 100% เต็มฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทสนทนาการเจรจาผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่ดูเนี่ยลองกลับมาดูอีกรอบนะสำหรับคนที่ดูแล้วหรือว่าคนที่ยังไม่เคยดูนะครับลองตั้งใจดู character วิธีการพูดสำเนียงของตัวละครแววตาการสื่อสารคือมันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สอดแทรกใส่เข้ามาเรียกได้ว่าละเอียดแบบยิบๆนะฮะคือผมดูเนี่ยครั้งนี้ล่าสุดที่ดูใน Netflix ก็น่าจะประมาณเกินรอบที่ 5 แล้วนะฮะดูแล้วก็ยังรู้สึกสนุกสดมากโดยเฉพาะฉากในตำนานที่เลโอนาร์โด ดิแคปริโอตบโต๊ะแล้วเลือดสาดซึ่งเป็นเลือดจริงๆเลยฮะเลือดจริงๆแล้วก็เล่นต่อซึ่งเป็นตำนานของเลโอนาร์โด ดิคาปริโออีกบทหนึ่งนะครับว่า feeling พี่เขาเนี่ย inner มาเต็มนะแม้กระทั่ง มือเนี่ยฉีกไม่รู้เย็บหลายเข็มนะฮะน่าจะเกือบ10เข็มนะเป็น10เข็มแต่ก็ยังเล่นต่อไปเรียกได้ว่าโอ้โหมาคุมากๆอ่ะเอาเป็นว่าด้านบทภาพยนตร์เนี่ย Django เนี่ย Django เรื่องนี้สำหรับหนังที่ผมชอบที่สุดของเควินตินเนี่ยผมให้เรื่องนี้อันดับหนึ่งเลยนะเรื่องของการหักเหลี่ยมมุมมองสำเนียงภาษาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการเหยียดหยามเฉือนคมกันเนี่ย Django นี่คือแม่งสุดจริงๆฮะฉะนั้นเนี่ยบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ
แค่โหลดแอป ลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้ cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
ด้านที่2ครับก็คือเรื่องของดารานักแสดงเรื่องนี้มีใครบ้าง มีเจมี่ฟ็อกซ์โอ้เจมี่ฟ็อกซ์ก็ไม่ธรรมดานะแซมมวลแอนแจ็กสัน ไม่ธรรมดาเหมือนกันคนนี้นี่แพร่มพร่อมอะไรพูดนี่แบบดาราเจ้าบทบาทมากคริสตอฟวอลก็ได้รางวัลออสการ์มานะครับแล้วก็เล่น Inglourious Basterds เป็นหมอผีล่ายิวเนี่ยเรียกได้ว่าแจ้งเกิดระดับจักรวาลระดับโลกเลยทีเดียวแล้วก็มาสวมบทเป็น นักล่าค่าหัวในเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาฮะถึงแม้ว่าตัวผมเนี่ยจะชื่นชอบ character ของใน Inglourious Basterds มากกว่าแต่ว่าคริสตอฟวอลในเรื่องนี้ผมคิดว่าเขาทำออกมาได้แบบ ฉากไคลแม็กซ์นี่ถ้าเกิดใครดูนี่แบบเรียกได้ว่า สุดๆอะคือการเล่าปูเรื่องว่านักกวีคนนี้ชื่ออะไรหักเหลี่ยมกันแลกบทสลับกันไปมากับลีโอนาร์โด ดิแคปริโอเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจริงๆฮะและอีกคนนึงก็คือลีโอนาร์โด ดิแคปริโอคือเรื่องนี้เนี่ยพอมีลีโอนาร์โด ดิแคปริโอเข้ามาในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันช่วยทำให้หนังเรื่องนี้มีพลังงานบางอย่างที่ สะกดคนดูให้ตรึงอยู่กับการพูดการเคลื่อนไหวของลีโอนาร์โดแล้วลีโอนาร์โดเรื่องนี้เนี่ยเขาแสดงเป็นคนที่แบบมีอิทธิพลมากแล้วก็เหยียดคนดำอยากจะฆ่าคนดำอยากจะทำอะไรคนดำก็คือทำแบบเต็มที่เลยนะฮะแต่คนที่มาแบบผมคิดว่าเด็ดสุดก็คือแซมมอนแอลแจ็กสันคือแซมมอนแอลแจ็กสันเนี่ยเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ปรากฏเยอะนะคือมาองค์ที่3หนังเรื่องนี้เกือบ3ชั่วโมงนะฮะองค์ที่1 1ชั่วโมงปูเรื่ององค์ที่2เข้าเรื่ององค์ที่3นี่แบบแซมมอนแอลโผล่มาองค์ที่3แล้วเรียกได้ว่าขโมยซีน รับสลับกันได้แบบสุดๆอ่ะคือใครดูเรื่องนี้แล้วไม่หมั่นไส้ไซมอนแอลนี่ผมคิดว่าไม่มีนะคือผมโคตรหมั่นมาเลยถ้าเกิดผมเป็นจังโก้ผมก็จะแบบจัดให้หนักเหมือนกันนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเรื่องของดารานักแสดงเรื่องนี้เนี่ย skill การพูดต่อรองรับส่งความรู้สึก inner แววตาท่าทางไม่ว่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดิแคปริโอ เจมี่ ฟ็อกซ์ คริสตอฟ วอลซ์หรือว่าแซมมอนแอลแจ็กสันเนี่ยทุกคนนี่คือสุดปล่อยพลังกันเต็มที่แล้วเควนตินเรื่องนี้เขาถ่ายเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็น long take นะฮะแล้วก็มีการวางกล้องหลายๆมุมตัดสลับกันไปแต่ว่าเน้นการรับส่งบทกันแบบสดๆ pure ๆ real ๆมันเลยเห็นทักษะการแสดงการรับส่งต่อบทของดาราได้แบบสุดขั้วมากๆอ่ะฉะนั้นเนี่ยด้านนี้ดาราผมก็ให้เต็มเหมือนกันนะคือยอดเยี่ยมมากอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียงหนังเรื่องนี้นะเทคนิคของเควนตินคือเขาจะเป็นแบบ chapter 1 chapter 2 chapter 3เนี่ยคือในช่วงปี 2010 2000 อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เรื่อง Kill Bill เป็นต้นมาเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ เป็น character ของเควนตินเลยนะฮะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะอยากจะทำหนังให้มันมีสไตล์ของความเป็น 70 นะทำเป็น chapter อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบตอนตอนตัดแต่ละตัวนำเสนอซีนแต่ละตัวซึ่งเรื่อง Django เขาเป็นเช่นนั้นเหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบจ๋ามากเหมือน Inglourious Basterds นะ Inglourious Basterds เนี่ยกว่าจะมาผูกทุกอย่างกัน ขมวดแล้วคลายปมเนี่ยคือ3แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เดินเรื่องมาให้เราได้เห็นกลิ่นอายของความเป็นคาวบอยนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีนะทำได้ถึงมากสีแสงเสียงจังหวะทุกอย่างทำดีแบบฮึกเหิมดนตรีแบบคาวบอยแบบ Django เป็นเสียงม้าเสียงอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าทำถึงมากนะเควนตินทำเรื่องนี้ออกมา ครบองค์ประกอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมุม top การลาก long take ลงมายาวๆการใช้ dolly ตามตัวละครเคลื่อนไหว ฉากความเป็นคาวบอยนี่เห็นด้วยความเป็นคาวบอยได้แบบ สมบูรณ์แบบมากๆเลยฮะและที่สำคัญคือพวกฉากแอคชั่นหนังเรื่องนี้นี่ค่อนข้างจะเรต R นะคือเน้นเลือดถึงแม้ว่าแอคชั่นจะไม่เยอะมากแบบทั้งเรื่องอะไรแบบนั้นแต่ว่ามาทีหนึ่งคือเอาเรียกได้ว่าหยีตาดูกันได้เลยนะครับแทงกันยิงกันนี่เลือดนี่แบบเน้นเลือดกระเด็นเต็มๆอย่างเราดูใน Kill Bill เนี่ยฉากที่อูมาเทอร์แมนสู้กับยากุซ่าเนี่ยเห็นได้เลยนะครับว่าเลือดสาดกระจายแต่ว่าเขาย้อมสีไงแต่ Django คือไม่ย้อมฮะยิงกันเลือดนี่แบบสะใจแล้วก็ขยี้มีมุกฮาในขณะที่แอคชั่นด้วยเท่ด้วยตะวันตกคาวบอยด้วยอ่ะเอาเป็นว่าฉะนั้นเนี่ยผมพูดมาสักขนาดนี้กับเรื่อง Django นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูแล้วจะชอบหรือเกลียดหรือว่าไม่ชอบอย่างไรแต่สำหรับผมเนี่ยผมให้ Django ผลงานของเควนติน ทารันติโนในปี 2012 เรื่องนี้ไปที่คะแนนภาพรวมทั้งหมด 10 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ Django โคตรคนแดนเถื่อน งานของเควนติน ทารันติโนผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 10 เต็ม 10 ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับคือหนังของเควนตินหลายๆเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะถูกจริตผมนะแต่ถ้าเกิด3เรื่องเนี่ยผมให้ Django อันดับ1 Inglourious Basterds อันดับ2แล้วก็ Once Upon a Time อันดับ3ซึ่ง3เรื่องนี้เนี่ยผมให้10เต็มหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าชั้นเชิงเรื่องของบทเชิงลึกการสนทนาต่างๆเนี่ย โอ้โหเควนตินเขาทำออกมาได้ดีนะการปูเรื่องขมวดปมผูกปมผูกปมแล้วแก้ปมได้แบบถึงแก่นสะใจแล้ว Django เนี่ยทำได้เหนือคาดนะครับอะไรที่เรารู้สึกอัดอั้นตันใจอะไรอย่างเงี้ยใส่เต็ม แบบเต็มๆใน part ที่3เลยนะฮะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนดำนะการเหยียดคนดำคนดำเป็นทาสของคาวบอยผิวขาวคนผิวสีเนี่ยจะถูกทรมานเป็นทาสเอาให้หมากินอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนั้นเลยแล้วก็มีการ ให้เห็นว่าคนดำที่มันมี ยศมีตำแหน่งเหนือกว่าทาสเนี่ยมันก็กดขี่คนผิวสีด้วยกันเองมันก็มีอยู่นะครับซึ่งเควนตินเสียดสีเรื่องนี้สะท้อนออกมาได้ดีมากๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยการที่เราจะได้เห็นคนดำคนผิวสีเนี่ยเป็นคาวบอยเนี่ยเป็นเรื่องยากมากคือในหนังเนี่ยจะทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าการที่คาวบอยทั่วไปเห็นคนผิวสีแบบเจมี่ฟ็อกซ์ใส่ชุดคาวบอยขี่ม้าเข้ามากับคนขาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เหตุการณ์จริงอาจจะไม่มีในประวัติศาสตร์ของคาวบอยตะวันตกอเมริกันก็ได้นะแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่เดนเซลวอชิงตันแสดงอ่ะ Magnificent Seven ที่เป็นคาวบอยผิวสีเหมือนกันอันนั้นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะอันนั้นก็จะมันเหมือนกันในแอคชั่นแต่ว่าถ้าเรื่องของบทความเชื่อเฉือนมุม character ของความเป็นคาวบอยยิงกันดวลแบบหันหลังแล้วเอาปืนมาดวลยิงอย่างเงี้ยโหเควนตินเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยเอาเป็นว่าใครยังไม่เคยดูนะครับผมคิดว่าไม่ควรพลาดคนที่เรียนหนัง อยากทำหนังอยากเขียนบทอะไรเงี้ยศึกษาจากเรื่องนี้ได้เลยนะครับทำออกมาได้ดีคนที่เรียน acting การต่อบทไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบการแสดงแบบละครเวทีหรือว่าชอบการแสดงแบบต่อบทกันยาวๆดูเรื่องนี้เนี่ยคุณจะได้รู้เลยว่าศักยภาพของนักแสดงที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเขา the best แล้วก็ copy เอาไปฝึกฝนกับตัวเองได้ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับ Netflix มีให้ stream ใครอยากดูแอคชั่นต่อบทมันๆหักเหลี่ยมเฉือนคมมีความเท่ของมุมมองมุมกล้องและความเป็นคาวบอยตะวันตกแล้วเวลาแอคชั่นเลือดสาดกระจายหักมุมแบบสะใจเนี่ยดูเรื่องนี้ได้เลยนะครับ Django โคตรคนแดนเถื่อนงานของเควนติน ทารันติโนก็ใครดูแล้วรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับให้คะแนนกันเท่าไหร่ก็มาบอกกันได้เลยผมคิดว่าเรื่องนี้นะเป็นหนังที่ดูแล้วดูอีกได้ยิ่งดูหลายๆรอบยิ่งได้ detail เยอะส่วนคนที่ยังไม่เคยดูผมคิดว่าไม่ควรพลาดครับหากคุณเป็นคนชอบดูหนังเป็นนักดูหนังเนี่ยไม่ควรพลาดเรื่องนี้ Django นะครับเขียนว่า Django ใน Netflix ก็มี stream ให้ทุกคนดูได้แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่าทาง Facebook ก็กดถูกใจแล้วก็กดดาวแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังครับลาไปก่อนครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ